อันนี้เวลาตีสามสี่สิบสาม รอพี่แจ็ค ทีมงานหนึ่งคนครับ เสบียง นะครับ ไปกันต่อ นี้ตีสี่กว่าๆครับเตรียมของขึ้นรถเรียบร้อย
พร้อมลุยครับ
พร้อมลุยครับ
ลำโพงเอามาเร็ว
นี่ครับ
ใจเย็นดิพี่
พร้อมครับพร้อม เจอทักรักโบก ขณะนี้เวลาตีห้า สามสิบกว่าๆครับ แวะซื้อของ กินแป๊บหนึ่ง เติมพลังครับเติมพลัง นะครับทีมงาน ไปครับ เวลาหกโมงห้านาที ไต่กำลังพาเข้าหมายครับ โกโก้โก้ ไปกัน
แต่งแต่งตัวใส่
ตอนนี้เวลาหกโมงยี่สิบเจ็ดนานาทีนะครับเรือออกเดินทาง ไปกันต่อครับ นี้เวลาเก้านาฬิกากว่าๆนะครับ ตอนนี้เรือผมลำเดียวยังไม่ได้แต้มนะครับ แต่เราต้องไปตามตัวกันต่อนะครับไปกันเลย นี่บ่ายสองสี่สิบห้ากินข้าวเสร็จ เตรียมลงรอบบ่าย
ปลายังไม่ได้ ปลายังไม่ได้ ไปกันต่อ
ขณะนี้เวลาหกโมงกับหนึ่งทุ่มนะครับ กำลังล่องเรือกลับ บ้าน ผลงานปลารวมวันนี้นะครับ สรุปไม่มีแต้มนะครับ สามคนศูนย์แต้มครับ ฝากทีมงาน เอ เอ็น ที ไปด้วยนะครับผม อันนี้เวลาสองทุ่มสิบหก แวะกินก๋วยเตี๋ยวจานครับ ผลงานวันนี้เป็นไงครับ
คุณแก้วอร่อยดี
แฮวแล้วกลับบ้านไปอาบน้ำนอน ไปกันต่อ
คุณแก้วเหนื่อยด้วย
อดกินปลา กินเนื้อแทน ตอนนี้เวลากี่ทุ่มนะพี่
สามทุ่มสิบ
สามทุ่มสิบนาทีได้มาฮอดบ้านของ น้าแจ็คหัวหน้าเผ่า เอ เอ็น ที นะครับ นี่ครับพี่แจ็คพี่แจ็ค
อืม
บุกมือทักทายกล้อง
โอ้โห
เออ เออ คลังแสง
ครับ
ผลงานปลารวมนะครับวันนี้สรุปว่า
ตัวตัวนับตัวเนี้ยเฮ้ยพี่จะมา
แห้วครับ
เฮ้ยเนี่ย
ตามเคย
เนี่ยเดี๋ยวดูในถังนะครับปลารวมวันนี้
ห้าตัว
นี่ครับปลารวมครับนี่ แห้วนั่นแหละครับตามนั้นรู้เรื่อง
นี่ครับโชว์